I will have order.
ทุกคนรู้จักโรค Zhongli ซินโดรมกันไหมครับ Zhongli ซินโดรมคือโรคติดโลกของปู่ Zhongli นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะเรียกปู่จงละกัน โรคนี้เป็นโรคที่ผู้เล่น Genshin Impact จำนวนมากเคยติดกันมาแล้ว โดยเฉพาะในช่วงยุค หนึ่งจุดศูนย์ ไปจนถึง สี่จุดศูนย์ เลย อาการหลักก็คือขาดโล่ปู่แล้วเหมือนขาดใจ ในตอนนั้นแค่มีโล่ของปู่จงก็คือจบทุกปัญหา ยืนตีมอนหน้าตาเฉย ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องกด dash แค่ตีตีแล้วก็บอสตุ้ย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Genshin Impact ราคาสุดคุ้ม ขอแนะนำร้าน Pay to Win Top Up บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ พรแห่งดวงจันทร์ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น อย่าลืมใส่โค้ดสตรีมเมอร์ TAMA เพื่อสนับสนุนสตรีมเมอร์ที่คุณรักไปพร้อมกัน เติมง่ายปลอดภัยราคาดี ต้อง Pay to Win Top Up เท่านั้น จุดเริ่มต้นของโรค Zhongli ซินโดรมนะครับ เกิดขึ้นในช่วง Genshin Impact เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เป็นต้นไปเลย ก็ตั้งแต่ Zhongli เข้ามานะครับ มีการเข้ามาของตัวละครอย่างการยู ซึ่งการยูเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆในยุคนั้น คือยิงมอนทีดิ้นไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับ ทีมเด่นๆของการยูก็จะเป็นการยู เบนเน็ต เซียงหลิง Zhongli นะครับ คือโคตรแรงโคตรอันตรายนะครับ ทีมนี้คือแบก Abyss ผมมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนแล้ว ไปจนถึงทีมเท่ๆอย่างทีมของเซียวนะครับ เซียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกรักของปู่จงเลย ก็จะเป็นเซียว เบนเน็ต จีน และก็ Zhongli นะครับ ทีมพ่อลูกสุดเท่ โดดฟาดทีเนี่ยศัตรูหายวับไปกับตาเลย เข้าสู่ยุค Genshin Impact เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เมืองอินาซึมะ ยุคแห่งตัวละคร waifu น้องๆแบบนางเอกประจำเมืองนะครับ มีทั้งฮูเถา ซิงชิว เย่หลาน Zhongli เป็นทีมระเหยไฟนะครับ โชว์ damage เป็นแสนเป็นล้าน ก็คือในกลุ่มนะครับจะมีฮูเถา showcase อยู่อย่างนั้นทั้งวันนะครับในกลุ่ม ก็คือ showcase เลข damage ของฮูเถาทั้งวัน แล้วก็ทีมของอายากะนะครับ ซิงชิว คาซึฮะ และก็ Zhongli เป็นทีมแช่แข็งสุดโกงที่เล่นแล้วมอนไม่ต้องขยับนะครับ เรียกได้ว่าทีม waifu ในยุคนั้นเนี่ยแบกจบทุก Abyss ได้หมดเลยจริงๆ การมาเยือนของตัวละครธาตุไม้นะครับ Genshin Impact ในเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ยุคของซูเมรุนะครับ ยุคของซูเมรุเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุไม้เป็นหลัก แล้วก็ตัว meta เก่าๆก็ถูกลดบทบาทลงไปเยอะนะครับ ก็นาฮิดะมาแรงมากสมัยนั้นคือธาตุไม้ Hyper Bloom กินขาดจริงๆนะครับ ก็จะมีตัวละครอย่างทิกนารี ยาเอะ นาฮิดะ Zhongli นะครับ เป็นทีมที่เล่นง่าย วน skill แล้วมันสนุกมากนะครับ มันเหมือนมันลื่นไหลไปหมดเลย ปู่ก็ยังคงอยู่ในทุกยุคสมัยจริงๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองไปเล่นตามดูได้นะ อันนี้คือผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับ แบบ ถ้าเกิดต้องการทีม Activate ดีๆเนี่ยก็ผมแนะนำเลยเป็นทิกนารี ยาเอะ นาฮิดะ และก็ Zhongli ครับ แล้วก็นะครับยุคสมัยแห่งยุคทองหรือเป็นยุคที่เป็นยุคของปู่จริงๆอ่ะก็คือยุค Genshin Impact เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ การมาถึงของเมืองฟอนเทนนั่นเอง เรียกได้ว่าตัวละครจากเมืองฟอนเทนเนี่ยตัวละครเก่งๆ meta meta เนี่ยคือออกใหม่มาหมดคือเล่นกับปู่ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นทีมของนาเวียนะ เป็นทีมตกผลึกนะครับ ก็จะมีนาเวีย เบนเนต ฟูริน่า และก็ Zhongli นะครับ คือทีมนี้คือแรงมากนะครับ damage ของนาเวียคือยิงเบิ่มๆ แล้วนาเวียเขาต้องการเก็บผลึกเนาะเพื่อที่จะเอามาเป็นกระสุนในการยิงนั่นเอง การใส่เข้าไปสองหินเนี่ยก็ช่วยเติมผลึกธาตุได้ดีมากๆนะครับ แถมมีโล่ด้วย คือชิลมากทีมนี้ ทีมต่อมานะครับ ทีมของ Lively ก็จะมีเบนเนตเซียงหลิง แล้วก็ Zhongli นะครับ ทีมนักกล้าม ต่อยแบบลื่นไหลโล่หนาแน่นนะครับ ทีมนี้คือแน่นไปหมดทุกส่วนจริงๆนะ คือ Lively เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ผมเปิดมา ซี ศูนย์ เนาะ เล่นค่อนข้างลำบากจริงๆนะครับ พอมีโล่จากปู่ปุ๊บ โอ้โห ต่อยชิลมากๆนะครับ หรือจะเล่นใส่กับนาฮิดะเป็นติดเผาไหม้ตลอดแล้วให้พี่ลี่ต่อยก็ได้ แต่ส่วนตัวผมชอบทีมนี้แหละ เบนเนตเซียงหลิงนะครับ แปะไฟรัวๆ แล้วก็ให้พี่ลี่ต่อยไปเลยนะครับ ทีมนี้ก็เล่นมันมากๆเหมือนกัน ยังไม่หมดนะครับ ยังมีตัวละครอย่างคอลลินหรือเจ๊กระดุมนั่นเอง ผมเรียกเจ๊กระดุมแล้วกันเพราะผมชอบชื่อนี้นะ <laughs> เจ๊คอลลินเนี่ยคือเจ๊กระดุมนะครับ เขาเป็นตัวละครที่ เอ่อ ใครมี ซี ศูนย์ เนี่ยกระเด็นบ่อยเหมือนกันนะ อืม กระเด็นกระดอนบ่อย แต่ถ้ามีโล่ของปู่จงปุ๊บ Activate ยิง ปิ้ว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 เนี่ยคือสะใจมากนะครับ ก็ไม่โดนขัด field อะ จริงๆใครเล่นเราโดนขัด field บ่อยแน่ๆนะครับ ถ้าไม่มีตัวโล่เนี่ย คือมันจะแบบปุ๊บขัดจังหวะแบบกำลังยิงอยู่แล้วโดนขัดจังหวะช็อต field บ่อย ถ้ามีโล่จากปู่เนี่ยคือเล่นชิลเล่นสบายมากๆครับ แต่ก็มีจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ อย่างการมาถึงของตัวละครนิวิเลตเทพมังกรวารีที่โอ้โห ยุคนั้นคือพี่นิวเนี่ยแค่มีพี่นิวตัวเดียวก็แทบที่จะยิงได้หมดมอนตุยกันแบบมอนกรีดอะสมัยนั้นคือนิวิเลตบวกฟูริน่าเข้าไปอีกใส่คาซึฮะเข้ามามี Zhongli อีกคือ top tier เลยนะครับ เป็นแบบว่า meta พังกันไปเลยนิวิเลตในยุคนั้นนะ ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ การมาถึงของ Arlecchino อีก โอ้โห Arlecchino เบนเนตคาซึฮะ Zhongli นะครับ ทีมนี้เนี่ยแค่มีปู่จงนะครับ ปาดแบบ pure ๆ damage mono ไฟนะ ปาดที damage เป็นแสนอะคือโอ้โห มันเวอร์มากคือการมาถึงของนิเวเลตกับ Arlecchino นะครับ ก็คือยุคทองเลยของฟอนเทนนะครับ ทีมนั้นคือสุดยอด top meta ของเกมไปเลย แล้วก็เข้าสู่จุดเปลี่ยนในยุคใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นยุค Genshin Impact เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ เมืองนัตลานนั่นเอง พอเข้าสู่นัตลานเนี่ย โลกก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โลกเทวัต การมาถึงของตัวละครซิตลาลีนะครับ โล่น้ำแข็งที่แปะน้ำแข็งได้ถี่สุดๆ แถมยังเป็นทีม top meta สุดโหดอย่างทีมมาวีกา ที่ขับรถแง้นๆเนี่ย damage เป็นล้านนะครับ เวอร์เกินเพดานสูงไปเลยนะครับทีมนี้ หรือจะเป็นทีมของสเกิร์กนะครับ ทีมแช่แข็ง มอนเนี่ยไม่ต้องขยับเลย มีโล่จากซิลาลีอีก สเกิร์กปาดปาดปาดชิวเกินนะครับ ทีมนี้ก็โห ตอนนี้ก็เป็น top ของเกมอยู่นะครับ ก็จะเป็นทีมเทพไฟแล้วก็ทีมของสเกิร์กนั่นเอง
Aluna kan lagon trikra neme
มาถึงยุคปัจจุบันกันบ้างนะครับ ยุคของจันทรานั่นเองหรือเมืองนัทคลาย Genshin Impact เวอร์ชันจันทรานะครับ อ่า การมาถึงของตัวละคร mage สาวนะครับ คืออินเนฟานั่นเองเนาะ น้องอินเนฟาเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันยกระดับตัวละครไปแบบก้าวกระโดดเลย ความสามารถเรื่องโล่ damage นอกสนามที่แรงมากๆ แถมมีปฏิกิริยาใหม่ ปฏิกิริยาชาร์จจันทรา ชนะทาง mechanic บอส คืออินเนฟาเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เพื่อนๆหลายคนรอ rerun เหมือนกัน คือโหน้องโหดแบบเทพซ่าจริงๆนะครับตัวละครนี้ ก็ทำให้บทบาทของปู่จงในปัจจุบันเนี่ยถูกลดทอนลงไปเยอะเลยนะครับ หลังจากการมาถึงของซิลาลีแล้วก็อินเนฟาเนี่ย ผมรู้สึกว่ายุคเปลี่ยนไปเลย แต่สุดท้ายนะครับ โลกของปู่จงเนี่ยก็ยังอบอุ่นเสมอ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวละครติด top meta เหมือนเมื่อก่อน แต่สำหรับใครที่ยังแพ้ความหล่อ ความเหล่ท่อหล่อเท่ของปู่จงนะครับ แล้วแพ้เสียงในหัวกดปู่มาแล้ว หรือมีมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ เจนชิน หนึ่งจุดศูนย์ อะไรว่าไป แค่เปิดปู่ติด ไอ ดี ไว้เนี่ย เขาก็เป็นเทพแห่งหินแล้วนะครับ เท่านี้ผมก็ว่าน่าจะปู่ก็แบกมานานแล้วจริงๆนะ เออ เขาก็มาส่งเราถึงยุคนี้ ผมก็รู้สึกว่าดี ในอนาคตอาจจะมีการเพิ่มความสามารถ อาจจะมีการปรับความสามารถให้ปู่แกก็ได้นะครับ เพราะว่าปู่ Zhongli เนี่ยก็ยังเป็นโล่ที่เล่นง่ายเข้ากับทุกทีม แม้ว่าจะไม่ได้ buff แรงเหมือนทีม full team ของ meta ปัจจุบัน แต่เล่นแล้วเพื่อนๆสบายใจแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโรค Zhongli ซินโดรมที่หลายๆคนรวมถึงผมเองเนี่ยก็ยังไม่หายสักที แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ตอนนี้ยังใช้ปู่จงกันอยู่ไหม ส่วนตัวบอกเลยว่าทีม Arlecchino ของผม ปู่จงก็คงเป็น list ตัวละครหลักเสมอนะ โล่หนาลดต้านทานแบบครบเครื่อง ถ้าใครมีทีมยุคก่อนๆที่คิดถึง หรือมีทีมปู่จงสุดเท่ของตัวเองนะครับ ก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลย แล้วถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้หรือชอบ Genshin Impact ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ Kentama Gaming ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย